จีนออกวีซ่าใหม่หวังดึงดูดแรงงานต่างชาติเข้ามาพัฒนาประเทศ แต่วีซ่านี้แอบคล้ายวีซ่า เอช วัน บี ของสหรัฐที่เพิ่งประกาศขึ้นธรรมเนียมเป็น สาม ล้านบาท เสมือนเป็นการบอกว่าในวันที่สหรัฐปิดรับคนเก่งจากต่างแดน จีนขอเป็นคนเปิดประตูต้อนรับพวกเขาเอง วีซ่านี้มีชื่อเรียกว่า K-Visa จริงๆแล้วรัฐบาลจีนอนุมัติตั้งแต่เดือนสิงหาคม และมีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม แต่เพิ่งมาเป็นข่าวทั่วประเทศหลังสื่ออินเดียรายงานข่าวเกี่ยวกับวีซ่านี้ และขนานนามว่าเป็นวีซ่า เอช วัน บี สัญชาติจีน ดึงดูดความสนใจแก่ชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ที่คนอินเดียสนใจเพราะพวกเขาถือครองวีซ่า เอช วัน บี ของสหรัฐมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วีซ่า เอช วัน บี กลับถูกขึ้นค่าธรรมเนียมเป็น สาม ล้านบาทต่อคน ซึ่งบริษัทอเมริกันจำนวนไม่น้อยไม่พร้อมแบกรับค่าใช้จ่ายขนาดนี้ กลายเป็นกำแพงสกัดกั้นแรงงานหัวกะทิไม่ให้เข้ามาทำงานในประเทศสำหรับวีซ่า เอช วัน บี เป็นวีซ่าสำหรับแรงงานทักษะสูง หรือแรงงานที่มีฝีมือในสาขาวิชาชีพเฉพาะทาง และเป็นวีซ่าที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ดึงดูดชาวต่างชาติทักษะสูงเข้ามาทำงานในสหรัฐ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี สำหรับ K-Visa ของจีน รัฐบาลจีนเผยว่าวีซ่าประเภทนี้จะใช้ได้กับบุคคลที่เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรม สเต็ม รวมถึงการเป็นผู้ประกอบการและกิจกรรมทางธุรกิจ สื่อรัฐบาลจีนรายงานว่าผู้สมัคร K-Visa จะต้องเป็นบุคคลที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่าจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในจีนหรือต่างประเทศในสายงาน สเต็ม หรือจะเป็นผู้สอนหรือนักวิจัยในสถาบันเหล่านั้นก็ขอยื่นได้เช่นกัน นอกจากนี้แรงงานต่างชาติไม่จำเป็นต้องมีนายจ้างหรือบริษัทจีนเป็นคนออกจดหมายรับรองการขอวีซ่าและมีความยืดหยุ่นกว่าวีซ่าปกติ เช่นเข้าออกได้หลายครั้ง อายุวีซ่านานกว่าอยู่จีนได้ยาวนานขึ้น K-Visa ดูเหมือนจะสร้างความสนใจให้แรงงานต่างชาติหัวกะทิทั่วโลก แต่ประชาชนจีนส่วนใหญ่กลับไม่พอใจนโยบายนี้อย่างแรง เพราะมองว่าจะเพิ่มการแข่งขันในตลาดแรงงานให้สูงขึ้นอีก ท่ามกลางคนจีนที่ว่างงานเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกับเด็กจบใหม่ วีซ่านี้ถูกวิจารณ์มากบนโลกโซเชียล บางคนแสดงความเห็นทำนองว่าชาวต่างชาติจะอาศัยอยู่จีนได้หรือไม่ เพราะพวกเขาต้องเผชิญกับกำแพงทางภาษา และระบบการเมืองที่ถูกรัฐบาลควบคุมอย่างเข้มงวด บางความเห็นแสดงถึงความเกลียดชังชาวต่างชาติ หรือเหยียดเชื้อชาติอีกด้วย ส่วนใหญ่จะพุ่งเป้าไปที่ชาวอินเดีย จนท้ายสุดสื่อรัฐบาลจีนอย่าง Global Times ต้องออกมารายงานว่าการที่จีนออกวีซ่าดังกล่าวเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าจีนเปิดกว้างและมีความมั่นใจมากขึ้นในโลกยุคใหม่ สายงาน สเต็ม ยังคงเป็นสายงานที่เงินเดือนสูงสุดในจีน และยังเป็นที่ต้องการอย่างมาก เว็บไซต์ Second Talent เฉลี่ยเงินเดือนสายงานนี้สำหรับชาวต่างชาติเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น ไปจนถึงมากกว่า หนึ่งแสน หยวนต่อเดือน ซึ่งขึ้นอยู่กับประสบการณ์ทำงานและเมืองที่ทำงานของแรงงานแต่ละคนด้วย